เร็วเร็วอ้อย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 
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะตอนนี้
ใช่เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะพา ทุกคนไป Stockholm กันนะในที่สุด vlog เที่ยวเราก็มาถึงสักทีไม่ได้เที่ยวนานเลย ตกปลา
มัวแต่ตกปลาไม่ได้
ใช่ มีแต่คลิปตกปลาแต่
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสนามบินต้อนรับอะไรเรา สนามบินต้อนรับเราด้วยการอะไร
delay
Flight delay 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เอสเปรสโซ่
ดีนะที่เขาเปิดที่นี่
เนี่ยมา หาซื้อกาแฟกินก่อนเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรอีกสัก2 ชั่วโมงอ่ะเพราะมัน late ไป1 ชั่วโมงใช่ไหมเรามาถึงก่อนอีก1 ชั่วโมงก็คือ2 ชั่วโมง โอเค เราก็จะนั่งกินกาแฟชิวๆไปก่อนนะแล้วก็ พอถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยเข้า gate อีกที
ใช่เลย
ใช่ไหม
อันนี้ก็ลงเครื่อง
เครื่อง delay อีกแล้ว
ตอนแรกมัน delay เท่าไหร่นะ 11:25 ตอนนี้มัน delay ไป
11:50
11:50ง่วง ทำไงดี
ฝนตก โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ลงจาก เครื่องบินละตอนนี้เราซื้อ Arlanda Express ก็คือนั่งเร็วหน่อย20 นาทีถึงตัวเมือง
สี่อ่ะ
ต้องทำเวลาตอนนี้เท่าไหร่
หิวข้าว บ่ายโมงครึ่ง
อีก2 นาที โทเกตจะมา โอเคเดี๋ยวซื้อน้ำก่อนไหมทันไหมมาแล้ว หิวน้ำ หิวน้ำ มันมาแล้วมันดังเสียงแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นกันเลย
ไปเจอกัน
ป้า
รถเหลืองรถเหลือง
ได้ออกมาข้างนอกแล้ว อากาศเย็นสบาย ก็ไม่ได้ หนาว เหมือนทางเหนือละ เช่เราจะไปไหนตอนเนี้ย
หนูไม่รู้เหมือนกันแผนที่ดูงงๆ
งงๆหมายถึงเราจะไปไหนไม่ได้ว่าจะไปทางไหน
ใช่ เราจะไปกิน เราจะไปกินราเมงกันซึ่งมันจะปิดแล้วเนี่ย
อ่าฮะ มันปิดบ่าย 3เปรี้ยวสไปซี่มิสุ โอเคนี่ครับทุกคนก็ได้แล้วหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
น่ากินนะ
อันนี้หน้าตาก็เป็น
โซยุ
โซยุ
ของเบบีเป็น spicy มิสุใช่ไหม
ใช่ รสชาติเป็นไง
เค็มนำอร่อยมันแบบกลมกล่อมอ่ะ
จริงอ่ะ กลมกล่อมมากใช่ไหม
พี่รู้ไหมว่าเส้นเขาทำเองด้วยนะ
อือฮึเขาบอก
เขาทำเส้นเองหนูไปอ่านมา
มาลองชิ ซดน้ำก่อนทุกคน
เป็นไง
มันก็โอเคนะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยว คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันรสชาติแบบ ไม่รู้ดิ อืม
อร่อยไหม
เส้นนุ่ม
เขาทำเองอ่ะ
อืม
หนูไปหาอ่านมาหมดเขาบอกว่าร้านนี้คือ the best ramen ที่ดีที่หนึ่งของสต็อกโฮล์ม
จริงอ่ะ
อืม
เส้นนุ่มแล้วก็หนึบๆหน่อยมาดูเนื้อ เนื้อก็นุ่ม
อร่อย
แต่จะเค็มเค็มนำจริงๆจะเค็มขึ้นมาหน่อย มาลอง
เหมือนต้มยำปะ
อืม
เหมือนต้มยำปะ
มาลองไข่ดูก่อน อืม ไข่ ก็ไข่ต้มนั่นแหละ
<laughs> ลองชิมของหนูดิ น่าจะแบบไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ชิมน้ำอ่ะ อืม
เข้มข้นรสชาติกลมกล่อม
ของฟ้าจะแบบอันนี้หน่อยแต่ก็ตอนนี้เข้มข้นกว่า
ต้นตำรับ
เส้นเหมือนกันไหมเส้น หนึบหนึบ นุ่ม
อร่อยมาก ของหนูมีแบบว่าเป็นหน้าท้องหมูด้วยนะเบบี
ๆ โอ้มีหมูด้วย
หน้าท้องมัน
หน้าท้อง
มัน
โอเคครับเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าคนเยอะมากอายเขินโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับตอนนี้ก็กินเสร็จละ
เร็วอะต้องมาถามว่าเบบีเบบีให้ร้านแรกของที่หนูพาเบบีมากินกี่คะแนนเต็ม10
เร็วมาก พี่ให้7
เพราะมันเค็มใช่ไหมเรา
เค็ม
เออ
กิน กินแรกๆอ่ะ มันแบบอร่อยกลมกล่อมมาก แล้วทีนี้พอ
อ่า
กินได้ครึ่งจานแล้วใช่ไหม
มันเค็ม
เค็ม อืม ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่นี่คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
พามาตรงไหน อ๋อ
เอา คือตลาดดอกไม้
อือฮึ
แล้วมันสวยด้วย
ตรงรูปปั้นนี่เขาเรียกว่าอะไรรูปปั้นน่ะ
อันนี้เป็น Konsthus ปะถ้าจำไม่
น่าจะ
นี่คอนเสิร์ตฮุส
อือ
เบบีน่ารัก
เรารีบไปที่ที่เราจะไปเถอะ
สวยอะ แล้วร้านที่เราจะไปมันอยู่ไหนวะ
เนาะไม่รู้เหมือนกัน
มันอยู่ฝั่งนี้ อะไรอะ
อันนี้อะไรนี่เหรอชาไข่มุก ดูสิหน้าตา
มาชิมาชิ มาชิมาชิ อยู่ต้องเล่นกันหนูห้อง เราต้องเล่นด้วยกันอะ
ไม่อยากหน้าแหก
แต่หนูแงนๆเอง
มี
ไม่ได้
มีแต่คนเล่นนะ ซิ่งซิ่ง
เราต้องลองเบบีคืนนี้เราไม่กลับบ้านเอ้ยเราไม่กลับห้อง
เหรอ
ตอนนี้เราจะพาทุกไม่เราจะไปเอากระเป๋า
อืม
แล้วเราก็จะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วเราก็ค่อยออกมาช้อปปิ้งอีกรอบ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ในล็อกเกอร์แล้วก็ จะไปเช็คอินที่ โรงแรมเอาของไปไว้อะไรไปไว้ก่อนแล้วก็ ออกมาอีกที โอเคเจอกัน โอเคครับตอนนี้ก็ เช็คอินที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ <laughs> ว่าในห้องเป็นยังไงแต่ก็ เป็นไง ห้องเล็ก เล็กไว้แบบ
ไม่แต่
มันก็ห้องเหมือนห้องนอนอะแบบอย่าง
เราต้องพูดอย่างนี้ว่าเรามา Stockholm ทีไรอ่ะเราแบบว่าแทบจะไม่ได้อยู่ในโรงแรมเลย
อ่า
เราก็เลยเหมือนตอนแรกเราตัดสินใจคุยว่าเราจะไม่ให้ค่าการค่าแบบกับโรงแรมขนาดนั้นเพราะส่วนใหญ่เราอยู่แต่ข้างนอก
ใช่ก็เลยคิดว่า ก็คือเอาไว้นอนเฉยๆอะเพราะส่วนมากเรามาเนี่ยก็อยู่แต่ข้างนอกกันอะไรประมาณนี้
รอบที่แล้วเรากลับห้องตี 1ตี 2เราออกตั้งแต่เช้า
อืม อืมใช่
รอบนี้ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมก็เลยนั่นแหละแต
แต่มัน่สวยนะ
reception เรียกว่า
reception น่ารัก
reception สวยแล้วก็ทางเข้าก็แบบสวยดีอ่ะมันเป็นตึกที่สวยอ่ะตอนนี้เราจะเข้าไปใน เมืองอีกทีนะเพื่อไปช้อปปิ้ง ไปเดินแบบ
เตรียมเงินมาเปล่าเดี๋ยวเอาบัตร
ไปเดินแบบวันนี้เฉยๆเดิน ดูของเผื่อมีอะไรให้ซื้ออะไรเงี้ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปช้อปปิ้งซึ่งเป็นสถานที่ช้อปปิ้งสำหรับหนูคนเดียว
เหรอ
เพราะว่าเบบีอาจจะไม่กล้าซื้อของลาเล่นนี่อะไรอ่ะ
พามาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้คอนเสิร์ต
เบบีอันนี้มันเป็น
อ๋อพรมแดงไว้ปูไว้ให้พี่
อ่ะจริงเหรอ
อืม
เอาดิ
เดี๋ยวคนดังจะเดินเข้ามากูไม่กล้าไปเลย
ต้องโบกมือโบกมือยังไง
อันนี้ตึกนี้น่าจะเป็นโบสถ์ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
เราจะไปทางนี้เราจะไปทางนี้
โหอันนี้เป็นตึกโบสถ์เก่าแก่ใหญ่มากเลย
อืม ไม่ใช่ที่อย่างที่บีมาถ่ายที่หนูเห็นในคลิป ใช่ปะ
ตรง
แล้วมันถ่ายทางแล้วบีถ่ายทางไหน
ไม่รู้เหมือนกันงง สวยนะเนี่ย มาตอนฤดูใบไม้ร่วงที่ Stockholm มันจะเป็นทางไปเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตอะไรวะเนี่ย อ๋อสงสัยคืนนี้ต้องได้เต้นหนาห้านแล้วเนี่ย มาเต้นหนาห้านไหมคืนนี้ ฮะ ก็ดูดิ ดูเขาจะมีหมอลำดูดิ แล้วตรงนี้เต้นหนาห้านสบายเลย ทำไมอะ
ไม่มีเป็นไรอ่ะ
หมอลำไงรู้จักหมอลำไหม นี่เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาเต้นหมอลำ
ต้นซากุระ
นี่อ่ะต้นซากุระ
สองข้างทางเนี่ยต้นซากุระ
พาเขาไปดูต้นซากุระหน่อยสิ
<laughs>
ว่ามันเป็นยังไงต้นซากุระที่สต็อก เราเคยมาไหมต้นซากุระที่ตอนที่มันสีชมพู
หนูเคยมาแต่บีไม่น่าจะเคยปะ
จริงอ่ะ ไหนนี่อ่ะต้นซากุระ มันก็ใบไม้ธรรมดาเนี่ย ซากุระเอง
มันคือต้นซากุระ
ไหนเนี่ยนี่ต้นซากุระทุกคน มันใบไม้นี่เองใบท่อมนี่หว่า เฮ้ยนี่มันใบท่อม ก็ดูดิ เฮ้ย ไม่รู้จักใบท่อมเหรอที่เขากินกันระเนระนาดที่ไทยอ่ะ โอเคทุกคนก็ต้นซากุระก็มันเป็นต้นไม้นะแล้วก็ใบไม้ <laughs> แต่ว่าช่วงมันออกดอกมันก็จะมีดอกสีชมพูเยอะๆนั่นแหละ ผมก็นั่นแหละประมาณนั้น เดี๋ยวมีโอกาส จะได้กลับมาอีกทีไหมตอนที่มัน ออกดอก โหคนเยอะ แล้วเวลาเดินแต่ละทีก็คือ
จะชนกันอยู่แล้ว
แถวทางเหนือใช่ไหมมันเดินแบบตรงได้อะก็คือแบบ แต่ทางนี้ก็คือเดินไปไม่กี่ก้าวก็ต้องแบบหลบให้กันอะมัน ไม่รู้ดิ <laughs> ก็มันเป็นเมืองอะทุกคนในเมือง ขึ้นชื่อว่าเมือง เมืองหลวงด้วยประเด็น คนก็ต้องเยอะธรรมดา นี่เหรอที่พาพี่มา โห นี่พามาที่ไหนวะเนี่ย
ไม่สวยเหรอ
มันสวยมันแต่มัน ไม่รู้ดิ ไม่ใช่ถิ่นพี่ไม่ใช่ที่พี่ โอเคครับไปช้อปปิ้งเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้าง
ภายใน ได้ชาแนลกับ Jo Malone นะคะได้น้ำหอม
ไหนดูสิ
มันไม่เห็นอ่ะ
2 ถุง
ได้2ถุงแต่ว่าราคาก็ แฮ่
ดูดิพาผมมาที่ไหนไม่รู้ไออะไรนะ
เฮ้ย
MK
ไม่ใช่
ซุกี้อะไรนั่นเหรอ
ไม่ใช่ เบบี
อันนี้นี่เดินมากี่ครั้งก็เดินผ่านแต่ไม่เคยเข้าไปเมื่อกี้แบบ
หรูหราอลัง
อะไรก็ไม่รู้
อะไรอะ
แล้ว แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามัน
คนเยอะ
คนมันไม่ได้หรอกแต่ว่าไม่กล้าถ่ายด้วยของโอ้โหของหรูหราอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าก็เลยไม่อยากถ่ายนะคน
ใช่
แต่ข้างในยังเยอะมีแต่ของแบรนด์เนม โอเคตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อจะพาพี่ไปไหนต่อเนี่ย
บีอยากซื้ออะไรไหมล่ะเพราะไม่งั้นก็ใกล้จะได้เวลาที่เราจะไปกินข้าวอีกแล้ว
กินข้าวอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ก็เริ่มหิวอยู่นะตอนนี้แต่ก็ เราจะไปที่ร้านไหนนะ
เราจะไปร้านพงลินฮอแกน
พ่อง
พง
เรา
พ่อง
วันนี้เราจะไปกินร้านพ่อง
บี
ร้านพ่องโอเคร้านพ่องตรงนี้คือที่ตรงไหนเนี่ย อันนี้
ที่ปล่อยจรวด
เสา เขาเรียกว่าเสาอะไร
หนูไม่รู้
เสาประชาธิปไตย ประชาธิปไตย
อะไรอ่ะมั่วจังเลย
ตำรวจเยอะมาก มีแต่รถตำรวจ
เขาน่าจะจัดอะไรกันสักอย่างข้างล่าง
คุยอะไรกันก็ไม่รู้ อ๋อเขามีโชว์อะไรน่ะเห็นไหม
กายกรรมอะไรเงี้ย
เขามีโชว์ เห็นหรือเปล่าวะในโกโปร โชว์นี่เหรอ ให้พี่ขึ้นไปโชว์แทนไหม ลองกระเป๋าบ้างสิ ตบมือ <laughs> ให้ตบมือไหมตบพุง
เป็นแมวน้ำ
ปะเราไปดีกว่ามันไม่ใช่ที่ของ
ในเมืองจะปิดแล้วไปนู่น
ฮะเมืองปิดแล้ว
โอเลนส์นู่น มันปิด6 โมงอะค่ะเผื่อวิวอยากเดินดู
คนเยอะจริงอะไรจริง แล้วแมสเขาก็ไม่ได้ใส่กันนะเพราะว่า เขาเปิดแล้วเขาแบบเขาเปิดให้ใช้ชีวิตตามปกติแล้วตอนเนี้ย ช่วงอันนี้ตอนนี้เดือนตุลานะทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปนี้ตอนไหน <laughs> แต่ก็นั่นแหละ เขาเปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้ตามปกติแล้ว แต่ว่าใน สนามบินอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้ใส่แมสกัน แต่ว่าบางคนก็ไม่ใส่ก็นั่นแหละแล้วแต่คน โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปในเมือง ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ ผมก็ไม่มี plan นะวันนี้ no plan นะวันนี้ กินข้าว ผมมาเพื่อกินอย่างเดียว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ไปเดินในเมืองมา แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ก็คือแบบคนเยอะมาก แล้วมันแบบ อึดอัดอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้จะซื้อแล้ว แล้วมันไม่มีอะไรให้ซื้อด้วยประเด็น
เราก็เลยจะไปกิน
ก็เลย ใช่ ตอนนี้เราก็เลยจะไปร้านพ้อง
เลยเสียงดัง
ชื่อร้านจริง ๆ อะไรร้านพ
พงลินฮอแกน
งลินฮอกกัน นี่ครับ ถึงแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่พง
<laughs> นี่
พอง
พงฮะ
คนเยอะแล้ว
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้กล้องเล็ก กล้องเขาเรียกว่าอะไร กล้องโซนี่โอเคปะเข้าไปในร้านกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้ว แล้วเราก็ได้ ตักอาหารมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะ
เอา
ก็ต่อคนจำไม่ได้ว่าคนละเท่าไหร่น่า200กว่าป่ะ
200กว่า
แล้วอาหารคือเยอะมาก แต่ผมไม่กล้าถ่ายให้ดูเพราะคนเยอะตอนตักอะไรเงี้ยแต่ เราตักรวบรวมมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ไม่ทุกเมนูหรอกครับ แต่ก็ นั่นแหละก็
แค่นี้ก็กินให้หมดก่อน
ใช่เยอะมาก โอเค มาดู5จานของเรากัน อันนี้ก็คือจานแบบเหมือน
จานของหวี
จานแบบรวมๆบุฟเฟ่ ของผมเนาะอันนี้ก็ คือ
Best Pick up
ติ่มซำใช่ไหม
ติ่มซำทั้งหลาย
สีสวยนะ ติ่มซำซาลาเปาเรามีซาลาเปา
โอเค มีอะไรก็ไม่รู้หลายๆอย่างรวมกัน
รวมกันเดี๋ยวจะมาลองชิมดูอันนี้ก็จานฟ้าที่ผสมมา
มีแต่เนื้อ
เป็นบุฟเฟ่ใช่
and the ยำรวมอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็ยำรวมมิตร <laughs> ที่เรามี3ยำที่เราตักรวมกันมา
ใช่
มียำกุ้งไอ้ยำวุ้นเส้น
มียำทะเล เนื้อแล้วก็
อันนี้ก็ยำเนื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ
แล้วก็อันนี้ครับที่ผมชอบที่สุดก็คือซูชิ
เป็นบุฟเฟ่ต์
ใช่ผมก็เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ ก็ จะพยายามกินให้หมดนะ
ต้องหมดนะ
ถ้า เจ้าของร้านเขาเป็นคนไทยใช่ไหม
เออ <laughs> ต้องหมดนะ
<laughs> เขาใช่ไหม
อ่า
โอ้โหถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านดูสปอนเซอร์เข้าหน่อย <laughs> เราเล่น
โอ้ยมีสปอนเซอร์อะไรกับ
หรือให้กินฟรีไงเผื่อข้างหน้าจ้างเรากินฟรี
โอ้ยไม่มีหรอก
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะ โอเคเดี๋ยวผมชอบ ซูชิที่สุดนะ แซลมอนนะอันที่ผมชอบ มาจิ้มลงไปเลย
โอเคไหม
อร่อยทุกคน ก็คือ ซูชินี่เขาทำสดๆนะมี
คนยืนทำอยู่
เจ้าคนยืนทำตรงหน้าเลยครับอันไหนหมดเขาก็ยืนทำตรงนั้นเป็น ซูชิที่เขาทำแบบสดๆไม่ใช่ซูชิบุฟเฟ่ที่เขาทำทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยสุดยอดจริง จิ้มหน่อยนึง แล้วก็จัดเข้าปาก
อร่อยไหม
อร่อยซูชิใช้ได้เลย
เอาติ่มซำชิมติ่มซำ
เรามากิน ติ่มซำ มาลองอันนี้ดู
เชฟคนจีนหนูได้ยินเขาพูดภาษาจีน
อันนี้เชฟคนจีนใช่ไหม
ไม่รู้หนูได้ยินเสียงอาชองแชงชองแชงพอเป็นเหมือนภาษาจีน
อร่อยมาก
หนูไม่รู้มันคืออะไร ทำไมเชฟนิ่งอะ
อันนี้เนื้อข้างในก็อร่อยแต่มันจะจืดๆหน่อยหนึ่งเพราะจืดอันนี้
แป้งมันเหรอ
แต่ว่า อร่อยนุ่ม อร่อยได้ โอเคครับตอนนี้ก็กินไปหมดแล้วคนละจานแล้วเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วแต่คนอื่นเขา เอาแค่คนละจานใช่ไหมเขากินเสร็จแล้วเขาก็ไปเอาก็คือที่จริงมันต้องทำแบบนั้นนะทุกคนแต่ว่าที่ผมทำอย่างนี้ก็คืออยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูไงว่า ให้ครั้งหนึ่งอ่ะก็คือแบบรวมกันเลยว่ามันมีอะไรเยอะบ้างที่จริงอาหารมีเยอะกว่านี้ ก็แต่พวกเรากินไม่หมดจริงเราเอามาเท่าที่เรา
ไหว
คิดว่าจะกินหมด คือตอนนี้อิ่ม มากแต่เราจะพยายามกินให้หมดมาดูที่เหลือ เนี่ยซาลาเปา
ติ่มชำ แล้วก็เหลือยำ
แล้วก็ ยำ
หมด หมด เกลี้ยง
เห
คุณคนนี้เลย
ลือกุ้งตัวหนึ่งไข่ดาว
ไม่เอาแล้ว
โอ้อิ่ม
ถ้ากินอีกอันก็อ้วกออกมาแล้วนะ ไปเก่งมาก ไปยัง ให้ขับอากูเตอร์เล่น ไปขับสกูตเตอร์กัน
อิ่มว่ะ
<laughs>
จุกเดี๋ยวต้องนั่งพักก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเก็บไปเรียบร้อยเขาคงจะคิดว่าไอ้พวกนี้มันกินหมดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแม่งกินเอาให้คุ้มเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปจ่ายตังค์ แล้วก็ เราจะไปขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า ก็คือไอ้นั้นอะเขาเรียกอะไรเรียกสกูตเตอร์ไฟฟ้าแหละเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเอง เดี๋ยวเราจะลองขับไปที่โรงแรมกันเลยเพราะว่าโรงแรมอยู่ห่างจากนี่ประมาณ1 กิโล โอเคเดี๋ยวไปกันเลยไป
บาย
โอเคเนี่ยขับสกูตเตอร์ทุกคนยิวยิวยิวดู
มันขึ้นสองได้ปะ
มีหลายคันมากเลย
มันขึ้นสองได้ปะ
เดี๋ยวเราลองทำคันหนึ่งก่อนตอนนี้หนาวลมเริ่มมาหนาวโอเคจ่ายตังค์เลย
โอเคเอาแล้วนะ เอา
แล้วมันถอยหลังยังไงวะเนี่ย ตั้ง ขาตั้งแล้วเนี่ย ขาตั้งมันอันนี้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยดีดีดิบีเออ มอไซค์อ่ะรู้จักว่า
เราขึ้นยังไงเนี่ยเราต้องดันไปก่อนนะ
<laughs> ไปแล้วสนุกใหญ่ละแล้วอ้าวแล้วทิ้งเราเลย โอเควะ สองคนได้ปะไม่น่าได้ปะ สองคนไม่น่าได้ปะ สองคนได้ไหม
มาลองดูเดี๋ยวลองไป
<laughs> บี เดี๋ยวล่วง
ท้าถ่ายนะ เอาถือมา
แล้วก็ <laughs> หน้าแหกแน่มึง
ยื่นมือถ่าย
หน้าแหกแน่มึง
เราจะซิ่งนะทุกคน
บีมึงซิ่งดูคนด้วย
ฝ่ายซิ่ง
รถ
เบรกชะลอ
ไปเลย
คันเดียวก็ซิ่งได้ทุกคน
มีลองป้าย อุ้ยอะไร
รถแข่งกับรถไหม มา Stockholm มาเล่นอันนี้ดีกว่าเว้ยวันนี้
พี่แข่ง แข่ง
แข่งกับรถมา
เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถ
พี่ซิ่งอยู่
ไม่เดี๋ยวรถมา
ไม่มาพี่เด็กคัน
คิดว่า
โอ้ย หลุม เขานั่นนี่ ซิ่งซิ่ง มันช้ากว่าเดิมมาก
แบตมันจะหมดเหรอ ลองก่อน
มันมีอันอื่นอีกไหม
อันนู้นไงอันนู้นคือของอะไร
เป็นของเรา ลองขับไปเรื่อยมันน่าจะมีให้เปลี่ยนอยู่เลย
ไป ทุกคน
ยืนออก
แบตหมดทำไงดี
สกูตเตอร์แบตหมดจอดถ่ายรูปนานเกิน ต้องหาคันใหม่หาคันใหม่
คิดได้ไหม
ไม่ได้
บีทันนี้สวยมากเลยอะ แถวนู้นอะมี
วิวดี โอ้เป็นท่าเรือ
ว้า
ครับ
ขึ้นเนินไม่ได้น่าจะไหลลงกันทั้งคู่อะดูว่า
ขึ้นเนินด้วย
มันจะขึ้นเนินได้ไหม มันจะขึ้น รถไหลมาชนเรา
ก็คือจอดถ่ายรูปกันแล้วก็ แบต
ไม่แต่เราถ่ายแค่แป๊บเดียวเอง
แต่แบตมันหมดเร็วมาก นึกว่าจะขับได้ไกลแต่ พอดีแบตมันหมดแล้วทีนี้ไปหาที่จอดใช่ไหมนึกว่าจอดตรงไหนก็ได้ไงแต่ว่าไม่ใช่มันต้องเป็นโซนของมันทุกคนแล้วทีนี้เราก็ตามหาแทบแย่โซนมันก็กิ
แต่สนุกดีอะ มันหายาก
นเวลาด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามีคนละคันละเอาคนละคันแม่งเลย นั่งสองคนมันอาจคิดว่าไม่ได้นะ ขับมือเดียวจะยากหน่อยนะทุกคน ตามแผนที่เลย มา ดีๆนะ เราต้องรีบทำเวลานะทุกคน รีบทำเวลา let's go let's go ตรงนี้ก็จอดได้เนี่ยเห็นรถจอดเยอะอยู่ <laughs> เอาใครเอาจอดทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยฮะ เร็วเร็วอ้อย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  จับ GoPro แล้วมันเจ็บอ่ะทำไมมันเริ่มแคบอย่างนี้อย่าชนรถเขานะ ชนรถนี่เสียเยอะนะขับค่อยๆ ถึงแล้วทุกคน Connect Hotel
อันนี้ออกสลูตแล้วเหรอ
ทุกคนเนี่ยจอดเรียบร้อยแล้ว
นี่
Connect Hotel ก็อยู่เนี่ยป้าย
ข้างหน้าเลย
เราเข้าตรงนี้ก็ได้ตรง reception หรือเข้าฝั่งนู้นก็ได้ สนุกไหม เสร็จยัง
ไม่พอโอเค
มาเสร็จแล้วดับแล้วไฟสนุกไหม
เสร็จแล้ว สนุกมาก
หมดไปเท่าไหร่
42ก็หนูรอเบบีเยอะเบบีชักช้า
42มีแต่คนขับเลยนะดูดิ
ใช่มันสนุก
ไม่สนุกมากแต่ว่ามันกินเงินอยู่นะ
เขาเล่นทุกวันเลยได้ไหม
<laughs> ถ้าขับทุกวันก็น่าจะเป็นร้อยอะนะเดี๋ยวมาดูทางเข้า โรงแรมก่อนดูดิ โอ้ ข้างใน ดู ยังใหญ่กว้าง โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวขอจบ vlog เลยแล้วกันวันนี้
ใช่ สนุกมาก
โอเคสนุกมากวันนี้ สนุกเฉพาะตรงไอ้สกูตเตอร์นั่นแหละคุ้มดีเสียตังค์หน่อยแต่ก็คุ้ม
<laughs>
โอเคถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันในพรุ่งนี้ EP ต่อไปหรือ vlog ต่อไปนั่นแหละ See ya.